สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ถักเสื้อ เป็นรูปเป็นร่างเหรอพี่น้องนี่ ก็มาสิเฮ็ดริมเนาะค่ะเนาะก็ว่าเก็บแยกไปเอ่อเก็บริมเหมือนเหรอค่ะ เก็บริม เก็บริมอ่าขอบเสื้อเนาะค่ะเนาะนี่ เก็บเก็บ ขอบคอแล้วก็ขอบ ชายข้าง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 ซ้ายเนาะค่ะเนาะข้างขวาค่ะข้างขวา ไหมพรมก็มีนิดๆน้อยๆกับประติดประต่อกันเนาะค่ะเนาะบ่บ่เอาทิ้งนี่อันนี้ใช้จ้ะ ใช้เพราะว่ามันสั้นเนาะที่จริงมันมา ตัวเสื้อน่ะมันมีอยู่แค่นี้จ้ะ สีเขียว แล้วก็มาต่อยสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีเขียวสีเขียว เขียวอ่อนเขียวแก่เขียวชมพูเนาะค่ะเนาะ มานี่ยายก็จะมาถักเอ่อ ถักไอ้ ระบายที่ว่าเก็บเอ่อเก็บขอบเก็บขอบเสื้อจ้ะ เก็บระบายขอบเสื้อเนาะ ก็เลยสิถัก ถักมาเรื่อยๆถักมาเรื่อยๆจ้ะ สัก เดี๋ยวจะเสร็จบ่แน่ใจว่ามื้อนี้สิเสร็จบ่จ้ะ บ่แน่ใจว่าสิเสร็จบ่มื้อนี้เนาะ อยากสลับสีก็สลับสีนั่นสีนี่ไป เมื่อวานน่ะที่จริงมันมันมันใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้ ยายก็เลยเอาออก ดึงออกใหม่เพราะว่า เบิ่งแล้วน่ะ พรมน่ะมันบ่อันนั้นกันยายก็เลยดึงออก น่ะเห็นบ่ ยายก็เลยดึงเอ่อสี สีไหมพรมน่ะมันบ่อั่น เขาเอิ้นอิหยังมันบ่ไอ้สีมันบ่อันนั้นกัน สีมันบ่พอ อืม เพิ่นก็เว้าผิดเว้าถูกไป สีบ่พอยายก็เลยดึงออกดึงออกยายก็เลยมาถักใหม่แล้วก็เอามาสลับ ของเก่า มันก็เลยเอ่อบ่แล้วเป็นจักเทื่อ ใส่อุ่นพี่น้องเอ้ยอุ่นอุ่นอุ่น ไหมพรมเนาะ ได้เสร็จตัวนี้แล้วก็สิเอาตัวสีบัดนี้ก็สิเฮ็ดตัวดำจ้ะ แล้วยายสิเฮ็ดตัวใดเดี๋ยวยายสิลงให้เบิ่งว่าเฮ็ดตัวใด สิแล้วก็สิถักเริ่มต้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถักเริ่มต้นให้เบิ่ง ทุกขั้นตอนไผอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ถักได้ ถักตามขั้นตอน หนาวค่ะนั่งอยู่ในบ้านก็หนาว เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนคือบ้านล่ะ ผู้เฒ่า ใส่เสื้อหนาวแล้วห่าแต่ร้อนก็ถอดเสื้อออก ไหลเบิ่งจักสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ เอาสักสิบห้านาทีพอ เปิดค่าการมองเห็น อืม ยังตาเขามาบ้าน ป้าโมไปซื้อของปะนะ ยังเปิดประตูเข้ามา โอ้ทางนี้บ่ได้ถัก มาเอาเนี่ยปุ๊บ ถักกันมานี่ก่อน อันนี้ปุ๊บแล้วก็ หนึ่งสองสาม ถักริมนะคะเนาะริมชาย เพราะว่าคิดคิดแล้วมันต้องนั่นอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยถักยายก็เลยถักเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าระบาย ระบายมันออกไปเนาะเพราะว่าจั่งใดย้านมันหดแหมจ้ะย้านมันหดย้านมันงุ้มเข้าไปต้องให้มัน แบบระบายมันระบายมันอันนั้นนะมุมมันนั่นบ่ให้หักมุมน่ะพี่น้องก็ถักนี่เลยค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดริมเนาะเฮ็ดชายเสื้อใส่ล่ะถักให้เป็นแบบนี้ไหมพี่น้องนี่นี่เป็นแบบนี้ แขนเสื้อเนาะเนี่ยเนาะอันนี้แขนเสื้อนี่ปุ๊บเราก็ตักไปเลยบัดนี้เอาบ่บ่ยิ้มแม่เยอะต้องบอกว่าไลฟ์อันเฮ็ดวิดีโออยู่ก็ซั้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวมาฮอดหิวอืมจะเป็นแบบนี้โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยแพ้คักแพ้แหน่แพ้อากาศ สีสวยสดใส วิดีโอให้เบิ่งสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ
Would you want to like these
มาอัปเดตให้เบิ่งว่าฮอดไสแล้วคือมิดคือมีแท้ <laughs> มิดคือมีแท้เฮ็ดมื้อวานเฮ็ดใกล้ได้แล้วดึงออกใหม่พี่น้อง
Take care.
ดึงออกใหม่ พอเบิ่งแล้วมันบ่
It's
มันบ่ balance กันตั้งแต่ส่ำนี้มันก็ สีบ่พอเนาะก็ได้เอาสีอื่นมาใส่นิดหนึ่ง นี่เห็นบ่นี่ <laughs> นี่อันหนึ่งสามแถวอันหนึ่งสองแถว ว่าสีมันบ่พอ เอาใส่เล่นอยู่บ้านเนาะพี่น้องเราบ่ได้ถักอัน อัน ใส่ออกข้างนอกให้แม่นถักใส่ข้างนอกข้างหยังมันก็บ่มันก็บ่น่าเกลียดปานใดดอกจ้ะ เพราะว่าสีมันสลับกันอยู่แล้วเราใส่สีสลับกันอยู่แล้ว อืม แม่นบ่พี่น้อง
These, these are these are loads of fun. Imagine if you're doing a hotel, you know, room numbers, just a bit of fun, very interesting, extremely saleable, very valuable, and fun. Whenever you get someone back in your house, it, it's very good. It means that the people that you've dealt with are always trusted you and like you all that. It's really good. Standout items can go in a small aesthetically pleasing stand. To find something which is utterly pure in its design is always a joy. It really is. I think the key to any good antique is it's not trying to be anything else. It's very much, it just speaks for itself. I'm hoping it isn't the last time that I come here, because when I sell the place, you never know, people might may not want some of the furniture. They stand still, you know, all over. So we'll see. You never know.
Even when we do sell the place, as you said, it's a probably
Probably People places, um, it's like that over
and some like you see
He does like it.
It's just that uh, it's too heavy edge. I simply think that
Tell me about this house. Do you think so? We sell everything we own, we can buy about a third of it. Fabulous place. Complete weird mix of things. Star buy that I've done on a gold stand. I couldn't be happy with that. You like them on the side. The Miller's Lace. They're the surprise buyer. They were relevant Memphis. To be honest with you, they're the money. You know? It all sounds crazy, but um, one of my friends in Norway,
The following morning, the boys are staying in East Anglia, on their way to a destination they hope will keep them reborn to another change in circumstances. They're heading twenty-five East towards the picturesque coastal town of Sephora. With its beaches and bracing sea air, and it
Today,
Today, director Million dollar collector who, after a long career in stage and screen writing, has decided to retire from the spotlight.
อืม สิบห้านาทีสามสิบ
Today we're off to see a guy called Jim Lawler.
สามสิบวิแล้วพี่น้องจ้าโอเคเนาะค่ะเนาะ
The theatre lighting,
ค่อยเบิ่งค่อยลุ้นว่าสิแล้วบ่มื้อนี้โอเคจ้า
one of the country's
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
landscape.